คืนหนึ่งที่เงียบสงัดในหมู่บ้านนาคาวดีอากาศเย็นสบาย และไม่มีลมพัดความมืดมิด เริ่มครอบคลุมหมู่บ้านที่เคยสงบสุขแห่งนี้ แต่ในความเงียบงันนั้นกลับมีความรู้สึกบางอย่างที่ทำให้คนในหมู่บ้านรู้สึกไม่สบายใจแม้จะเป็นคืนที่ไร้เสียงนกกาไร้เสียงของสุนัขเห่าหอนแต่บรรยากาศกลับเต็มไปด้วยความอึดอัดที่ไม่อาจบรรยายได้ พลอยหญิงวัยกลางคนที่ใช้ชีวิตอยู่ในบ้านไม้เก่าๆบนเนินเขาเธอนั่งพับเพียบอยู่หน้าหิ้งพระขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่ในห้องรับแขกพลอยเป็นคนที่มีความเชื่อเรื่องการทำบุญมาแต่ไหนแต่ไรแต่ในช่วงหลังเธอกลับทำบุญด้วยหวังผลตอบแทนเป็นหลักการเงินของเธอเริ่มฝืดเคือง จึงเริ่มหวังพึ่งพาสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่อช่วยให้เธอหลุดพ้นจากความลำบากพลอยหลงเชื่อว่าการทำบุญจะทำให้เธอร่ำรวยโดยไม่คำนึงถึงว่าเงินที่เธอใช้ในการทำบุญนั้น มาจากการยักยอกจากงานบริจาควัด เธอก้มลงไหว้พระและพูดว่า ขอให้บุญที่ทำช่วยคุ้มครองลูกด้วยเถิด แต่ในคืนนั้นพลอยรู้สึกเหมือนมีสายตาจับจ้องอยู่ตลอดเวลาเธอพยายามไม่สนใจ และล้มตัวลงนอน แต่ในห้วงฝันเธอเห็นเงาร่างสูงโปร่งผอมแห้งและตาโบโผล่มายืนอยู่ข้างเตียงมันก้มหน้าลงมามองเธอด้วยสายตาที่ไร้ชีวิตพลอยสะดุ้งตื่นขึ้นมาเหงื่อท่วมตัวหัวใจเต้นแรงเธอมองไปรอบห้องแต่ไม่พบใครพลอยได้แต่สวดมนต์ด้วยความหวาดกลัว ในขณะเดียวกันสมานผู้ใหญ่บ้านที่มีนิสัยโลภและฉ้อฉลเขาเดินทางกลับบ้าน จากการประชุมที่ศาลากลางหมู่บ้าน ในมือมีถุงเงินสดที่เขายักยอกจากโครงการช่วยเหลือชาวบ้านสมานมีนิสัย ใช้เงินในทางที่ผิดเขามองทุกสิ่งทุกอย่างเป็นโอกาสในการหาผลประโยชน์ส่วนตัวเมื่อเดินเข้าไปในบ้านที่ดูใหญ่โตและหรูหราแต่ไร้ความอบอุ่นเขารู้สึกว่าบ้านนั้นเงียบจนผิด ปกติไม่มีเสียงโทรทัศน์ หรือเสียงพูดคุยของครอบครัวสมานรู้สึกถึงความเย็นที่แผ่กระจายไปทั่วบ้านเขาหยุดยืนอยู่ที่ห้องรับแขกมองเห็นเงาของเปรตปรากฏขึ้นในกระจกบานใหญ่เงานั้น ยืนอยู่ข้างหลังเขาสมานหันกลับไปมองทันทีแต่ไม่พบใครในบ้านสมานเริ่มกลัวและรู้สึกไม่สบายใจเขารีบปิดไฟและเข้านอนโดยไม่พูดอะไรกับใคร ส่วนแก้วชายหนุ่มที่อาศัยอยู่กับพ่อแม่ในบ้านที่เก่าแก่ และดูทรุดโทรมแก้ว ใช้ชีวิตเสเพลไม่เคยเคารพพ่อแม่ และใช้กำลังในการหาประโยชน์จากผู้อื่น เขาใช้ชีวิตโดยไม่คำนึงถึงผลที่ตามมาคืนนี้เขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนและกลับบ้านดึกเช่นเคยเมื่อเดินเข้ามาในบ้านแก้ว ได้ยินเสียงกระซิบของใครบางคนเรียกชื่อเขาเสียงนั้นดังขึ้นเรื่อยๆจนเขาต้องหันกลับไปมอง ข้างหลังแต่กลับพบเพียงความว่างเปล่าแก้วรู้สึกหนาวเย็น จนต้องวิ่งขึ้นไปบนห้องนอน และล็อกประตูทันที ชาวบ้านนาคาวดีเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นทุกคนต่างเห็นเงาปรากฏอยู่รอบหมู่บ้าน โดยเฉพาะที่วัดเก่า ซึ่งถูกทิ้งร้างวิญญาณเปรต เริ่มเดินเพ่นพ่านรอบหมู่บ้าน ในยามค่ำคืนร้องโหยหวนด้วยเสียงที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานชาวบ้านหลายคนเริ่มฝันเห็นเปรตตามมากล่าวโทษพวกเขาทุกคนรู้สึกหวาดกลัวแต่ไม่มีใครกล้าพูดถึงสิ่งที่เห็นต่างพากันเงียบและซ่อนความกลัวไว้ภายในใจ วิญญาณเปรตพระกาฬที่กลับมาปรากฏตัวในหมู่บ้าน เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการทวงคืนความยุติธรรม และเตือนให้ผู้คนระลึกถึงบาปที่เคยกระทำภาพหลอนและเสียงเรียกจากเปรต จะยิ่งทวีความรุนแรงขึ้นทุกวันหากพวกเขายังไม่ยอมแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเมื่อผู้คนต้องเผชิญหน้ากับผลกรรมที่ไม่สามารถหนีพ้น เสียงร้องโหยหวนของวิญญาณเปรตยังคงดังแทรกผ่านกำแพงของบ้านเรือน ในหมู่บ้านนาคาวดีชาวบ้านเริ่มมีความหวาดกลัวมากขึ้น เรื่อยๆหลายคนเริ่มละทิ้งงาน และไม่กล้าออกจากบ้านในยามค่ำคืนพลอยเองก็ยังคงหวาดกลัว และมีความฝันแปลกๆต่อเนื่อง เธอพยายามหาวิธีแก้ไขความกลัวโดยการทำบุญถวายสังฆทานที่วัดใหม่แห่งหนึ่งนอกหมู่บ้าน ซึ่งถือว่ามีชื่อเสียงเรื่องการแก้กรรม วันนั้นพลอยแต่งตัวด้วยชุดสีขาวบริสุทธิ์ไปยังวัดใหม่ ที่ตั้งอยู่บนเนินเขาเธอไหว้พระและถวายสังฆทาน ด้วยความหวังว่าการทำบุญนี้จะช่วยปัดเป่าความทุกข์ที่ตามหลอกหลอนออกไป แต่ในขณะที่เธอกำลังถวายสังฆทานเธอกลับเห็นเงาร่างสูงของเปรตพระการยืนอยู่ที่มุมหนึ่ง ของศาลาวัดมันจ้องมองเธอด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความทุกข์ทรมานเธอตัวแข็งทื่อและสวดมนต์ด้วยความหวาดกลัวแต่เปรตยังคงยืนนิ่งอยู่ในที่เดิมเหมือนรอให้เธอสำนึกในบาปของตนเอง พลอยรีบออกจากวัดและกลับบ้านด้วยความหวาดกลัวเธอไม่เข้าใจว่าทำไมการทำบุญครั้งนี้ไม่สามารถช่วยเธอได้ แต่ในใจลึกๆเธอรู้ดีว่าการทำบุญเพื่อหวังผลประโยชน์ส่วนตัวนั้น ไม่เพียงพอที่จะไถ่บาปของเธอได้ ทางด้านสมานเขาก็เริ่มเห็นภาพหลอนเช่นเดียวกันขณะที่เขากำลังตรวจสอบเอกสาร ในห้องทำงานที่ศาลากลางหมู่บ้านเงาของเปรตปรากฏขึ้นในกระจกหน้าต่างด้านหลังมันยืนมองเขาเงียบๆด้วยท่าทางที่แสดงออกถึงความโกรธเกรี้ยวสมานพยายามไม่สนใจและหันหลังกลับไปสนใจเอกสารแต่เงานั้นก็ยังคงอยู่ และเริ่มส่งเสียงร้องโหยหวน สมานทนไม่ไหวเขา ปิดหน้าต่างและพยายามทำเป็นไม่รู้ไม่เห็นแต่ความรู้สึกกลัวและความผิดที่เขาก่อไว้กลับหลอกหลอนเขาอยู่ตลอดเวลา เมื่อถึงคืนหนึ่งสมานนอนไม่หลับเพราะความกลัวที่วิญญาณเปรตจะปรากฏตัวอีกเขาเริ่มสำนึกถึงการกระทำที่ผิดศีลธรรมของตัวเองแต่เขายังไม่รู้ว่าจะหาทางออกอย่างไรเสียงของเปรตที่เรียกชื่อเขาก้องอยู่ในหู และทำให้เขาต้องลุกขึ้นเดินไปที่วัดเก่าที่ถูกทิ้งร้างสมานคิดว่าการไปวัดอาจช่วยให้เขาสบายใจขึ้นแต่เมื่อเขาเดินเข้าไปในวัดเงาของเปรตพระการปรากฏขึ้นอย่างชัดเจน เปรตนั้นยืนอยู่ตรงกลางวิหารและจ้องมองเขาด้วยดวงตาที่แดงฉานสมานถอยหลังด้วยความตกใจและวิ่งออกจากวัดอย่างไม่คิดชีวิต แก้วเองก็ไม่ต่างกันเขาพยายามหลีกหนีความกลัวด้วยการหันไปหาสิ่งที่เขาถนัดคือการใช้ชีวิตอย่างเสเพลแต่ทุกครั้งที่เขากลับบ้านเขาก็จะได้ยินเสียงกระซิบที่เรียกชื่อเขาบางครั้งก็มีเสียงเคาะประตูห้องนอนในยามดึกทำให้แก้วไม่สามารถหลับสนิทได้ในแต่ละคืนแก้วเริ่มมีอาการประสาทหลอนและรู้สึกเหมือนมีคนตามอยู่ตลอดเวลาแม้กระทั่งตอนที่เขาออกไปเที่ยวกับเพื่อนเสียงกระซิบเหล่านั้นยังคงตามเขามาทำให้เขารู้สึกเหมือนกำลังจะเสียสติ คืนหนึ่งแก้วทนไม่ไหวและตัดสินใจไปขอความช่วยเหลือจากพ่อแม่แต่กลับพบว่าพ่อแม่ของเขากำลังถูกวิญญาณเปรตหลอกหลอนเช่นกันพ่อแม่ของแก้วดูหวาดกลัวและไม่ยอมพูดกับใครเหมือนคนสติแตกแก้วรู้สึกผิดและสำนึกว่าเขาไม่ควรทำให้พ่อแม่ต้องลำบากเช่นนี้แต่ทุกอย่างกลับสายเกินไป ภาพหลอนและเสียงของวิญญาณเปรตที่ตามหลอกหลอนพวกเขาทุกคืน ทำให้พลอยสมานและแก้วต่างเริ่ม ตระหนักว่าการทำบุญหรือการหลีกหนีปัญหาด้วยวิธีง่ายๆไม่สามารถช่วยให้พวกเขาหลุดพ้นจากผลกรรมที่เกิดขึ้นได้พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับบาปของตัวเองและหาทางแก้ไขสิ่งที่ผิดพลาดอย่างแท้จริง วิญญาณเปรตพระกาฬยังคงตามหลอกหลอนทุกคนที่เคยทำบาปและมันจะไม่หยุดจนกว่าพวกเขาจะสำนึกผิดและแก้ไขการกระทำที่ผิดพลาดแต่การเปลี่ยนแปลงนี้จะมาทันเวลาหรือไม่เมื่อเปรตพระกาฬยังคงยืนอยู่ตรงนั้นเฝ้ารอการชดใช้บาปอย่างสาสมจากผู้ที่ทำชั่ว การหลบหนีและการทำบุญเพียงผิวเผินไม่ได้ทำให้ความกลัวของพลอยสมานและแก้วลดลงเลยกลับยิ่งเพิ่มความทุกข์ทรมานทางใจที่พวกเขาเผชิญในแต่ละวันทุกค่ำคืนพวกเขายังคงฝันร้ายเห็นเงาเปรตพระกาฬที่ตามหลอกหลอนไม่เลิก ในคืนหนึ่งพลอยนั่งอยู่ในห้องพระที่บ้านจุดธูปเพื่อขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องเธอนั่งพนมมือสวดมนต์น้ำตาไหลไม่หยุดภาพของเปรตพระกาฬที่เธอเห็นในวัดยังคงฝังอยู่ในความทรงจำพลอยเริ่มคิดถึงสิ่งที่เธอทำลงไปทั้งการโกงเงินบริจาคที่วัดและการทำบุญด้วยเจตนาที่เห็นแก่ตัว เธอรู้ดีว่าไม่มีใครที่จะมาช่วยเธอได้หากเธอไม่เปลี่ยนแปลงตัวเอง พลอยตัดสินใจกลับไปที่วัดร้างอีกครั้งคราวนี้เธอไปพร้อมกับความตั้งใจที่จะขอขมาและสารภาพบาปเมื่อเดินเข้าไปในวิหารเธอจุดธูปและกล่าวคำขอโทษต่อหน้าองค์พระประธานที่ทรุดโทรมเธอร้องไห้และสารภาพบาปทั้งหมดที่เคยทำพลอยขอสัญญาว่าจะไม่ทำผิดอีกและจะใช้ชีวิตที่เหลืออยู่เพื่อช่วยเหลือผู้อื่นอย่างจริงใจ ในขณะเดียวกันสมานก็ต้องเผชิญหน้ากับวิญญาณเปรตที่ตามหลอกหลอนเขาตลอดเวลาหลังจากคืนที่เขาหนีออกจากวัดสมานรู้สึกเหมือนมีดวงตาของเปรตจับจ้องเขาอยู่ทุกย่างก้าวเขาตัดสินใจลางานและไปพบท่านเจ้าอาวาสที่วัดใกล้หมู่บ้านเพื่อขอคำปรึกษาเจ้าอาวาสรับฟังคำสารภาพของสมานและกล่าวว่าการแก้ไขบาปที่เคยทำไว้ไม่ใช่เรื่องง่าย ต้องอาศัยความสำนึกและการชดใช้ด้วยการทำความดีอย่างต่อเนื่องท่านแนะนำให้สมานเริ่มจากการคืนเงิน ที่เคยยักยอกไปและช่วยเหลือชาวบ้านที่ได้รับความเดือดร้อนจากการกระทำของเขา สมานเริ่มทำตามคำแนะนำของเจ้าอาวาสเขาคืนเงินให้กับโครงการช่วยเหลือชาวบ้าน และเริ่มทำงานช่วยเหลือชุมชนเขาลงพื้นที่พูดคุยกับชาวบ้านรับฟังปัญหาและช่วยยอแก้ไขด้วยความจริงใจแม้จะถูกดูหมิ่น และไม่ไว้ใจจากหลายๆคนในตอนแรกสมานก็ไม่ย่อท้อเขาตั้งใจทำดีอย่างสม่ำเสมอหวังว่าการกระทำของเขาจะช่วยไถ่บาปและทำให้วิญญาณเปรตหยุดตามหลอกหลอนเขาในที่สุด สำหรับแก้วชายหนุ่มที่เคยละเลยความรับผิดชอบต่อครอบครัวและเลือกเดินทางที่ผิดแก้วตัดสินใจกลับไปหาพ่อแม่อีกครั้งเขานั่งลงข้างเตียงแม่ที่นอนซึมเศร้าและขอโทษพ่อแม่ที่ทำให้พวกเขาต้องลำบากแก้วเริ่มปรับตัวใหม่เขาเลิกทำสิ่งที่ผิดกฎหมายและเริ่มหางานทำที่สุจริตแม้ว่างานนั้นจะไม่ได้ให้เงินมากมายเหมือนที่เขาเคยหาได้แต่แก้วรู้สึกดีใจที่ได้กลับมาดูแลพ่อแม่และเริ่มต้นชีวิตใหม่อย่างถูกต้อง คืนหนึ่งพลอยสมานและแก้วต่างฝันเห็นเปรตพระกาฬอีกครั้งแต่คราวนี้เปรตไม่ได้ยืนด้วยท่าทางที่โกรธเกรี้ยวหรือทุกข์ทรมานมันยืนมองพวกเขาด้วยสายตาที่เงียบสงบราวกับกำลังสังเกตการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเปรตไม่ได้ส่งเสียงร้องหรือทำให้พวกเขาหวาดกลัวอีกต่อไปมันยืนอยู่นิ่งๆก่อนจะจางหายไปในความมืดมิดของค่ำคืน การปรากฏตัวของเปรตพระกาฬในครั้งนี้ทำให้พลอยสมานและแก้วรู้สึกโล่งใจพวกเขาตระหนักได้ว่าการชดใช้บาปต้องอาศัยความตั้งใจจริง และการทำความดีโดยไม่หวังผลตอบแทนแม้ว่าเปรตจะยังคงเฝ้าดูพวกเขาอยู่แต่การที่มันไม่ตามหลอกหลอนอย่างรุนแรงเหมือนก่อนหน้านี้ เป็นสัญญาณว่าพวกเขากำลังเดินถูกทางแล้ว เรื่องราวของเปรตพระกาฬและการไถ่บาปของพลอยสมานและแก้วกลายเป็นที่รู้กันในหมู่บ้านชาวบ้านหลายคนเริ่มกลับมามีความเชื่อในศีลธรรม และการทำความดีพวกเขาเรียนรู้ที่จะไม่ประมาทและให้ความสำคัญกับการดำเนินชีวิตอย่างมีคุณธรรมแม้ว่าเปรตพระกาฬจะหายไปจากหมู่บ้านแล้ว แต่เรื่องราวของมันยังคงเป็นเครื่องเตือนใจถึงผลกรรมที่ไม่มีใครสามารถหลีกหนีได้ หากยังดำเนินชีวิตโดยไม่เกรงกลัวบาป การเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้านนาคาวดีทำให้ทุกคนกลับมาใส่ใจในคำสอนและศีลธรรมชีวิตที่เคยเต็มไปด้วยความโลภและการหักหลังกลับกลายเป็นสังคมที่เปี่ยมด้วยยอความเมตตาและความยุติธรรมเรื่องราวของคืนแห่งเปรตจึงเป็นเครื่องเตือนอนใจให้กับทุกคนว่าบาปกรรมไม่ใช่สิ่งที่เราสามารถหลบหนีได้แต่เป็นสิ่งที่เราต้องเผชิญหน้าและชดใช้ด้วยความสำนึก และการทำความดีที่แท้จริง หลังจากความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นในหมู่บ้านนาคาวดีพลอยสมานและแก้วต่างรู้สึกว่าชีวิตของพวกเขาเริ่มมีความสงบสุขขึ้นบ้างความหวาดกลัวที่เคยครอบงำจิตใจเริ่มจางหายไปเหมือนพวกเขาได้เดินเข้าสู่เส้นทางที่ถูกต้องแต่สิ่งที่พวกเขายังไม่รู้คือเปรตพระกาฬไม่ได้หายไปอย่างแท้จริงมันยังคงวงเวียนอยู่รอบๆรอคอยการพิสูจน์และทดสอบจิตใจของพวกเขาอีกครั้ง ค่ำคืนที่พระจันทร์เต็มดวงฉายแสงสว่างเหนือหมู่บ้านนาคาวดีพลอยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านมองดูดวงจันทร์ที่แขวนอยู่บนฟ้าเธอรู้สึกได้ถึงลมเย็นที่พัดผ่านราวกับมีใครบางคนยืนอยู่ข้างหลังเธอหันไปมองแต่ไม่พบอะไรแต่ใจลึกๆพลอยยังคงกลัวว่าความผิดที่เธอเคยทำจะกลับมาหลอกหลอนอีกครั้ง พลอยเริ่มเห็นเงาของเปรตพระกาฬในมุมมืดของบ้านแม้มันจะไม่ได้เข้าใกล้หรือทำให้เธอตกใจแต่เงานั้นกลับทำให้พลอยรู้สึกไม่สบายใจเธอเริ่มสงสัยว่าการทำความดีที่ผ่านมานั้นเพียงพอหรือยังหรือว่ามีบางสิ่งที่เธอยังทำไม่ครบถ้วน ในเช้าวันต่อมาพลอยตัดสินใจไปพบสมานและแก้วที่บ้านสมานพวกเขานั่งพูดคุยกันเรื่องความกลัวและความรู้สึกผิดที่ยังคงหลงเหลือพลอยพูดขึ้นว่าฉันยังคงเห็นเงาของมันอยู่ฉันไม่รู้ว่าฉันทำผิดอะไรอีกหรือเปล่า สมานพยักหน้าฉันก็เห็นเหมือนกัน แม้ว่าฉันจะคืนเงินให้ชาวบ้านไปแล้ว แต่ฉันยังรู้สึกว่ามันยังไม่พอแก้วเองก็รู้สึกเช่นเดียวกันแม้ว่าเขาจะกลับมาทำงานสุจริต และดูแลพ่อแม่แต่เขาก็ยังรู้สึกว่าเปรตพระกาฬยังคงจับจ้องเขาอยู่ ทั้งสามคนตกลงกันว่าจะทำอะไรบางอย่างที่มากกว่าการทำความดีเพียงเพื่อไถ่บาปพวกเขาเริ่มจากการไปที่วัดเพื่อทำบุญใหญ่พร้อมกับอุทิศบุญกุศลให้กับวิญญาณที่ทุกข์ทรมานพวกเขาตั้งใจจะทำบุญทุกวันพระและช่วยเหลือผู้ที่ยากไร้ในหมู่บ้านโดยไม่หวังผลตอบแทน ขณะที่ทั้งสามคนกำลังทำบุญที่วัดจู่ๆพระท่านหนึ่งก็เดินเข้ามาหาพวกเขาพระท่านมองพวกเขาด้วยสายตาที่ลึกซึ้งและเต็มไปด้วยความเมตตาพระกล่าวว่าการทำความดีต้องมาจากใจไม่ใช่เพียงเพื่อหนีความกลัวหรือไถ่บาป ความดีนั้นต้องเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตที่ทำด้วยความบริสุทธิ์ใจไม่ใช่แค่การแก้ตัวต่อสิ่งที่ทำผิดในอดีต คำพูดของพระท่านทำให้พลอยสมานและแก้วเริ่มคิดถึงสิ่งที่พวกเขาทำมาพวกเขาตระหนักได้ว่าการทำความดีไม่ใช่แค่เรื่องของการไถ่บาปหรือแก้ไขความผิดพลาดแต่เป็นการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตการปฏิบัติต่อคนรอบข้างด้วยความจริงใจและความเมตตาโดยไม่หวังสิ่งตอบแทน พวกเขาเริ่มเปลี่ยนวิธีคิดพลอยเลิกทำบุญแบบหวังผลเธอเริ่มทำบุญอย่างมีสติและทำด้วยใจสมานลงมือช่วยเหลือชุมชนอย่างจริงใจไม่ใช่เพียงแค่การคืนเงินแก้วเลิกคิดถึงความสุขที่ได้จากการทำผิดกฎหมายเขามุ่งมั่นทำงานสุจริตและใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ค่ำคืนต่อมาความเงียบงันของหมู่บ้านนาคาวดีดูจะมีความสงบมากขึ้นพลอยสมานและแก้วต่างนอนหลับอย่างสงบสุขโดยไม่มีเสียงโหยหวนหรือเงาของเปรตพระกาฬมาเยือนอีกต่อไปแม้พวกเขาจะรู้สึกว่าเปรตพระกาฬยังคงอยู่แต่ก็ไม่ใช่ในฐานะของวิญญาณที่มาเรียกร้องหรือหลอกหลอนอีกแล้วแต่เป็นการเฝ้ามองเพื่อย้ำเตือนถึงบทเรียนที่พวกเขาได้รับจากกรรมของตนเอง ชาวบ้านนาคาวดีเริ่มหันกลับมาทบทวนชีวิตของตัวเองพวกเขารู้ว่าการทำผิดไม่อาจหลีกหนีผลกรรมได้แต่การทำดีด้วยใจจริงสามารถเปลี่ยนแปลงผลกรรมและชีวิตของพวกเขาให้ดีขึ้นได้ ในที่สุดหมู่บ้านนาคาวดีก็กลับมาเป็นชุมชนที่สงบสุขและเปี่ยมด้วยคุณธรรมอีกครั้งเรื่องราวของเปรตพระกาฬกลายเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับทุกคนว่าการทำดีไม่ได้หมายถึงการหลบหนีบาปแต่เป็นการสร้างสังคมที่ดีและส่งต่อความเมตตาต่อกันอย่างแท้จริงกงล้อแห่งกรรมยังคงหมุนต่อไปแต่ครั้งนี้หมุนในทิศทางที่ถูกต้องและเต็มไปด้วยความหวังใหม่สำหรับทุกคนในหมู่บ้านนาคาวดี หลังจากความเปลี่ยนแปลงของพลอยสมานและแก้วหมู่บ้านนาคาวดีเริ่มเห็นแสงสว่างใหม่ผู้คนต่างเริ่มทำความดีและช่วยเหลือกันด้วยความจริงใจการทำบุญไม่ได้เป็นแค่พิธีกรมอแต่กลายเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของชาวบ้านทุกคนเข้าใจว่าความดีต้องมาจากใจที่บริสุทธิ์ไม่ใช่เพียงเพื่อหลีกหนีความกลัวหรือผลกรรมที่ตามมา วันหนึ่งพลอยตัดสินใจกลับไปยังวัดเก่าที่เธอเคยพบเปรตพระกาฬวัดนี้เคยเป็นสถานที่ที่เต็มไปด้วยความหวาดกลัวและเสียงโหยหวนแต่ในวันนี้กลับเงียบสงบ และเต็มไปด้วยความรู้สึกของความสงบสุขที่ยากจะอธิบายพลอยเดินเข้าไปภายในโบสถ์เก่าสายตาของเธอจับจ้องไปที่พระพุทธรูปที่เคยถูกทิ้งร้างพลอยคุกเข่าลงและตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้เปรตพระกาฬและวิญญาณทุกดวงที่ทุกข์ทรมานได้พบกับความสงบขอให้พวกท่านได้รับบุญกุศล ที่พวกเราทำเพื่ออุทิศให้ขอให้ท่านได้ไปสู่ที่สงบสุขไม่ต้องทนทุกข์อีกต่อไป ในขณะเดียวกันสมานและแก้วก็ตัดสินใจมาที่วัดเก่าเพื่อทำความสะอาด และบูรณะสถานที่นี้ให้กลับมาสวยงามอีกครั้งทั้งสองช่วยกันทำความสะอาดและทาสีใหม่ทุกครั้งที่พวกเขาได้ยินเสียงนกร้องหรือเสียงลมพัดผ่านมันทำให้พวกเขารู้สึกเหมือนกับว่าวิญญาณที่เคยทุกข์ทรมานได้พบกับความสงบ การบูรณะวัดเก่าเป็นการเริ่มต้นใหม่สำหรับทุกคนไม่ใช่แค่พลอยสมานและแก้วแต่สำหรับชาวบ้านทั้งหมดวัดเก่ากลับมามีชีวิตอีกครั้งเป็นสถานที่ที่ทุกคนมาทำบุญและปฏิบัติธรรมด้วยความศรัทธาพวกเขาเริ่มสร้างสัมพันธ์ที่แน่นแฟ้นและช่วยเหลือกันโดยไม่หวังผลตอบแทนทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกว่าการทำความดีนั้นมีความหมายและสำคัญยิ่งกว่าเดิม คืนหนึ่งขณะที่พลอยนั่งอยู่ที่ระเบียงบ้านเธอมองเห็นเงาจางๆของเปรตพระกาฬปรากฏที่ปลายถนนมันไม่ได้มาพร้อมกับเสียงโยหรือท่าทางที่น่ากลัวอีกต่อไปแต่เป็นเงาที่ดูสงบ และเรียบง่ายพลอยยิ้มบางๆขณะที่เงาของเปรตพระกาฬค่อยๆหายไปในความมืดราวกับว่ามันได้พบที่อยู่ใหม่ที่สงบสุขแล้ว พลอยกลับไปนั่งบนเก้าอี้ตัวเก่าที่เธอใช้ทุกค่ำคืนดวงตาของเธอมองไปยังดวงจันทร์ที่ลอยเด่น อยู่บนฟ้าเธอรู้สึกถึงความสงบที่ไม่เคยมีมาก่อนไม่ใช่เพียงเพราะเปรตพระกาฬจากไปแต่เพราะเธอรู้ว่าการทำความดีได้สร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับทั้งตัวเธอเองและชุมชน สมานและแก้วก็สัมผัสได้ถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นพวกเขารู้สึกถึงความปลอดภัย ในชีวิต และความอบอุ่นในหัวใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนหมู่บ้านนาคาวดีที่เคยเต็มไปด้วยความโลภและการหักหลังกลับกลายเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยความรักความเมตตาและการให้อภัย ในคืนที่พระจันทร์เต็มดวงเหมือนทุกครั้งพลอยสมานและแก้วพบกันที่วัดเก่าทั้งสามนั่งลงด้วยกันในโบสถ์พวกเขารู้สึกถึงพลังของบุญกุศลที่พวกเขาได้สร้างขึ้นไม่เพียงเพื่อไถ่บาปของตัวเอง แต่เพื่อส่งต่อความสงบสุขไปยังวิญญาณที่ยังทุกข์ทรมานและในขณะนั้นพวกเขาได้ตระหนักว่ากงล้อแห่งกรรมได้หมุนไปในทิศทางที่ถูกต้อง เสียงของเปรตพระกาฬที่เคยก้องกังวานในคืนมืดหายไปกลายเป็นเสียงกระซิบเบาๆที่เตือน ให้ระลึกถึงความสำคัญของการทำความดีพลอยสมานและแก้วมองหน้ากันและยิ้มพวกเขารู้ว่าความกลัวและความทุกข์ไม่ได้หายไปอย่างสิ้นเชิงแต่มันถูกแทนที่ด้วยความสงบสุขและความหวังใหม่ ท้ายที่สุดหมู่บ้านนาคาวดีกลายเป็นชุมชนที่เต็มไปด้วยความสงบสุขความเจริญรุ่งเรืองและความเมตตาผู้คนต่างเรียนรู้จากบทเรียนของอดีตและสร้างสรรค์อนาคตที่เต็มไปด้วยความดีงามและการให้อภัยในที่สุดพวกเขาได้พบกับความสุขที่แท้จริงเส้นทางสู่ความสงบได้เริ่มต้นขึ้นและกงล้อแห่งกรรมได้หมุนไปสู่การปลดปล่อยและการเริ่มต้นใหม่ที่สว่างไสว หลายเดือนผ่านไปหมู่บ้านนาคาวดีเต็มไปด้วยชีวิตชีวาอีกครั้งแต่ไม่ใช่จากความเจริญทางวัตถุหรือความโลภที่เคยครอบงำหัวใจของผู้คนทุกคนในหมู่บ้านเริ่มเข้าใจและตระหนักถึงความหมายของศีลธรรมและการทำความดีในชีวิตประจำวันวัดเก่าที่ถูกบูรณะกลับมาเป็นศูนย์รวมจิตใจและเป็นที่พึ่งพิงของชาวบ้านทุกๆเช้าและเย็นจะมีเสียงสวดมนต์ที่ก้องกังวานไปทั่วทั้งหมู่บ้านเสียงสวดที่ไม่ได้มาจากความกลัวแต่เป็นเสียงแห่งความศรัทธาและความสงบในใจ พลอยสมานและแก้วกลายเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณที่ชาวบ้านเคารพนับถือไม่ใช่เพราะอำนาจ หรือฐานะแต่เพราะการเปลี่ยนแปลงที่พวกเขาแสดงให้เห็นว่าความผิดพลาดในอดีตสามารถแก้ไขได้ด้วยความตั้งใจจริงทุกคนในหมู่บ้านรู้สึกถึงการมีอยู่ของเปรตพระกาฬที่ไม่ใช่เพียงแค่ตำนานหรือความกลัวแต่เป็นสิ่งที่เตือนใจถึงผลของการกระทำในวันพระใหญ่ของเดือนชาวบ้านนาคาวดีมารวมตัวกันที่วัดเก่าพลอยสมานและแก้วได้จัดงานทำบุญครั้งใหญ่เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับวิญญาณที่ยังคงทุกข์ทรมานและเพื่อเป็นการขอบคุณสำหรับบทเรียนที่พวกเขาได้รับทุกคนร่วมกันสวดมนต์และทำบุญโดยมีจิตใจที่เต็มไปด้วยความบริสุทธิ์พวกเขาได้เรียนรู้ว่าการทำบุญนั้นไม่ใช่เพียงแค่การไถ่บาปแต่เป็นการสร้างความดีเพื่อประโยชน์ของผู้อื่น ในช่วงเย็นหลังจากงานทำบุญจบลงพลอยได้พบกับหญิงชราผู้หนึ่ง ที่เธอไม่เคยเห็นมาก่อนหญิงชราแต่งกายด้วยผ้าถุงสีน้ำตาลเก่าๆและมีรอยยิ้มที่อบอุ่น หนูทำได้ดีมากนะ หญิงชรากล่าวด้วยน้ำเสียงนุ่มนวล พลอยรู้สึกงงเล็กน้อยแต่ก็ยิ้มตอบขอบคุณค่ะป้าไม่ทราบว่าป้ามาจากที่ไหนเหรอคะฉันไม่เคยเห็นป้ามาก่อน หญิงชรายิ้มและมองไปที่วัดป้ามาจากที่ไกลๆหนูคงไม่รู้จักหรอกแต่ป้าดีใจ ที่เห็นหมู่บ้านนี้กลับมามีชีวิตอีกครั้งขอบคุณที่ทำให้วิญญาณที่นี่ได้พบกับความสงบ พลอยยังคงมองหญิงชราด้วยความสงสัย แต่ในใจก็รู้สึกถึงความอบอุ่น และสงบที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เมื่อเธอหันกลับไปมองอีกครั้งหญิงชราก็หายไปเหมือนกับสายลมที่พัดผ่านพลอยยืนนิ่งอยู่สักครู่ก่อนที่จะเข้าใจว่าสิ่งที่เธอได้พบคือสัญญาณของความสงบที่แท้จริง สมานและแก้วที่เห็นพลอยยืนนิ่ง ก็เดินเข้ามาถามพลอยเล่าเรื่องหญิงชราให้พวกเขาฟังทั้งสามรู้สึกว่าการพบเจอนั้นเป็นเครื่องหมายว่าการทำความดีของพวกเขาได้ส่งผลและทำให้วิญญาณที่เคยทุกข์ทรมานได้พบกับความสงบสุข เมื่อถึงคืนที่พระจันทร์เต็มดวงพลอยสมานและแก้วมาพบกันที่วัดอีกครั้งพวกเขานั่งลงใต้ต้นโพใหญ่ และคุยกันถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นชาวบ้านทุกคนต่างรู้สึกถึงความสุขที่แท้จริง ที่ไม่ขึ้นอยู่กับวัตถุหรือสิ่งลวงตาพวกเขาตระหนักว่ามรดกที่แท้จริงที่พวกเขาสามารถมอบให้กับคนรุ่นหลังคือการทำความดีและการเคารพในศีลธรรม เราได้เห็นแล้วว่าความกลัวและความชั่วร้ายไม่สามารถทำลายหมู่บ้านของเราได้ถ้าเรามีศรัทธาและการทำความดี สมานกล่าวพลางมองดูดวงจันทร์ที่ลอยเด่นอยู่บนฟ้า แก้วพยักหน้า ใช่ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นทำให้เราเรียนรู้และเปลี่ยนแปลงตนเองมันทำให้เราตระหนักถึงคุณค่าของการใช้ชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และการให้อภัย พลอยยิ้มและกล่าวด้วยความมั่นใจ เราจะรักษาหมู่บ้านของเราให้เป็นที่แห่งความสงบสุขเสมอ และสอนลูกหลานให้รู้จักคุณค่าของการทำความดี พวกเขาทั้งสามนั่งมองดวงจันทร์และรู้สึกถึงความสงบสุขที่ครอบคลุมหมู่บ้านนาคาวดีอย่างแท้จริงความกลัวจากเปรตพระกาฬที่เคยมีถูกแทน ที่ด้วยความหวังและความตั้งใจที่จะรักษาศีลธรรม พวกเขาเชื่อว่าหมู่บ้านของพวกเขาจะยังคงเป็นที่แห่งความสงบสุข และเต็มไปด้วยความรักจากผู้คนที่อาศัยอยู่ที่นี่ ในคืนนั้นหมู่บ้านนาคาวดีได้หลับลงด้วยความสงบสุข ไม่มีเสียงโหยหวนของเปรต หรือเงาที่น่ากลัวอีกต่อไปทุกคนในหมู่บ้านต่างรู้สึกถึงการมีอยู่ของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยปกป้อง และนำทางและพวกเขาเชื่อว่ามรดกแห่งศีลธรรมนี้จะถูกสืบทอดต่อไปยังคนรุ่นหลังเพื่อให้หมู่บ้านนาคาวดีเป็นที่แห่งความสุข และความสงบตลอดไป หลายเดือนผ่านไปหลังจากงานบุญใหญ่ ชาวบ้านนาคาวดีต่างตั้งใจดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม และความซื่อสัตย์ความสัมพันธ์ระหว่างคนในหมู่บ้านกลับมาดีขึ้นอีกครั้ง ไม่มีการโกงการหลอกลวง หรือการทำร้ายกันอีกต่อไป พวกเขาเรียนรู้ที่จะช่วยเหลือกันและมองเห็นคุณค่าของการทำดีเพื่อส่วนรวม พลอยสมานและแก้วได้กลายเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับชาวบ้านพวกเขาทำงานด้วยความซื่อสัตย์และไม่เอาเปรียบผู้อื่น สมานในฐานะผู้ใหญ่บ้านตั้งใจกำหนดนโยบายที่ยุติธรรมและโปร่งใส เพื่อพัฒนาหมู่บ้านแก้วที่เคยหลงผิดกลับมาช่วยงานที่วัดและทำงานเพื่อสังคมอย่างจริงจัง ส่วนพลอยเองก็ตั้งกลุ่มจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือผู้ที่ขาดแคลนทั้งสามคน ไม่เพียงแค่เปลี่ยนแปลงตนเองแต่ยังเป็นแรงบันดาลใจให้กับชาวบ้านทุกคน คืนหนึ่งที่วัดเก่าพลอยสมานและแก้วได้มารวมตัวกันอีกครั้งใต้ ต้นโพใหญ่ เพื่อระลึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาพวกเขานั่งล้อมวงพูดคุย และหวนคิดถึงช่วงเวลาที่เปรตพระกาฬปรากฏตัวในหมู่บ้านความกลัวและความทุกข์ที่เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่พวกเขาจะไม่มีวันลืมแต่ในขณะเดียวกันมันก็เป็นบทเรียนที่ทำให้พวกเขาได้เรียนรู้และเปลี่ยนแปลงชีวิต ขณะที่พวกเขากำลังคุยกันอย่างเงียบสงบอยู่ๆก็มีลมเย็นพัดผ่าน ไปพลอยสังเกตเห็นเงาหนึ่งปรากฏอยู่ใต้ ต้นโพแสงจันทร์ที่ส่องลงมาเบาบางทำให้เห็นรูปร่างของชายชราผู้หนึ่งในชุดผ้าเหลืองเก่าๆดูซูบเซียว แต่กลับมีความสงบที่แผ่กระจายออกมา เปรตพระกาฬสมานกระซิบเสียงแผ่วเหมือนเข้าใจว่าเงานั้นคือใคร ชายชราหันมายิ้มให้ทั้งสามรู้สึกถึงความอบอุ่น ที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนพลอยรู้สึกว่า ในดวงตาของชายชราไม่มีความโกรธ หรือทุกข์ทรมานอีกต่อไปแต่เต็มไปด้วยความเมตตาและความยินดี ขอบคุณที่ช่วยปลดปล่อยข้าชายชราพูดขึ้นด้วยเสียงนุ่มนวลแต่เต็มไปด้วยพลังข้าได้เห็นการเปลี่ยนแปลงในหมู่บ้าน และในตัวเจ้าทุกคนได้เรียนรู้บทเรียนของตนเอง และข้าได้เห็นแล้วว่าความชั่วร้ายที่เคยทำไม่ได้ทำให้ข้าต้องอยู่ในความทุกข์ทรมานตลอดไปเมื่อมีการสำนึกและแก้ไข พลอยสมานและแก้วต่างก้มศีรษะเคารพชายชรายิ้ม และหันหลังเดินหายไปในแสงจันทร์พลอยรู้สึกถึงความสงบที่ครอบคลุมอยู่รอบตัวพวกเขาเป็นความสงบที่ไม่ต้องอธิบายด้วยคำพูดแต่รู้สึกได้ในใจ คืนแห่งเปรตที่เคยทำให้หมู่บ้านหวาดกลัวกลับกลายเป็นคืนแห่งความสงบสุข ที่ทำให้ทุกคนระลึกถึงความสำคัญของการทำความดีเปรตพระกาฬไม่ใช่เพียงแค่ตำนานที่เล่าขานกันอีกต่อไปแต่เป็นสัญลักษณ์ของการให้อภัยการชดใช้ และการเริ่มต้นใหม่ที่ดีกว่าเดิม หลังจากคืนนั้นหมู่บ้านนาคาวดีไม่เคยพบเจอกับความน่ากลัวของเปรตอีกต่อไปชาวบ้านรู้สึก ถึงการปลดปล่อย และความสงบสุขที่แท้จริง พวกเขาเริ่มเข้าใจว่าการทำความดีและการปฏิบัติศีลธรรมคือการสร้างเกราะป้องกันให้กับตนเองจากทุกสิ่งที่ไม่ดี พลอยสมานและแก้วยังคงทำงานเพื่อหมู่บ้านต่อไปพวกเขาไม่เคยลืมเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น และยังคงเตือนชาวบ้านให้รักษาศีลธรรม ไม่ละเลยในการทำความดีแม้ว่า จะไม่มีใครเห็นก็ตามหมู่บ้านนาคาวดีที่เคยเต็มไปด้วยความโลภและความชั่วร้ายกลับมาเป็นที่แห่งความสงบสุข และความรักที่แท้จริงอีกครั้ง เราจะไม่ปล่อยให้หมู่บ้านของเรากลับไปสู่ความมืดมิดอีกต่อไป พลอยกล่าวขึ้น ขณะที่เธอมองไปยังดวงจันทร์ที่ส่องสว่างอยู่บนฟ้าเธอเชื่อมั่นว่าการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นจะคงอยู่ตลอดไปและมรดกแห่งศีลธรรมที่พวกเขาสร้างไว้จะถูกสืบทอดไปยังคนรุ่นหลังไม่มีอะไรที่จะมาแย่งชิงความสงบสุขของหมู่บ้านนี้ได้อีกต่อไป หมู่บ้านนาคาวดีเดินหน้าต่อไปด้วยความหวังและความมุ่งมั่น ที่ไม่เคยลดน้อยลงชาวบ้านทุกคนยังคงจำคำสอนของเปรตพระกาฬและเรียนรู้ที่จะดำเนินชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และการทำความดีเพื่อให้หมู่บ้านแห่งนี้เป็นที่แห่งความสงบสุขตลอดไป หมู่บ้านนาคาวดีได้เปลี่ยนแปลงไปอย่างมาก หลังจากการปรากฏตัวของเปรตพระการทุกคนในหมู่บ้านตระหนักถึงความสำคัญของศีลธรรม และการกระทำความดีชาวบ้านที่เคยหมกมุ่นอยู่กับความโลภความหลง และการทำชั่วต่างก็เปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตใหม่ ด้วยความหวังและความมุ่งมั่นที่จะทำให้หมู่บ้านกลับคืนสู่ความสงบสุขอย่างแท้จริง พลอยสมานและแก้วกลายเป็นผู้นำทางด้านจิตใจของชาวบ้านพวกเขาใช้ประสบการณ์ที่ได้เผชิญมากับเปรตพระการเป็นบทเรียนในการนำทางคนอื่นๆ โดยเฉพาะการสอนให้เห็นถึงผลของการทำบาปและการไม่รักษาศีลธรรม วันหนึ่งพลอยได้เชิญสมานและแก้วมาที่บ้านเพื่อพูดคุยถึงอนาคตของหมู่บ้าน และโครงการที่จะทำให้ชุมชนนี้ดียิ่งขึ้น พวกเขาตัดสินใจที่จะจัดตั้งโครงการมรดกแห่งศีลธรรม เพื่อปลูกฝังศีลธรรมและความซื่อสัตย์ให้กับเยาวชน และคนรุ่นใหม่ โดยมีการจัดกิจกรรมต่างๆ เช่น การทำบุญการแบ่งปันสิ่งของให้กับผู้ด้อยโอกาสการสอนคุณธรรมในโรงเรียนและการตั้งกลุ่มจิตอาสาเพื่อช่วยเหลือชุมชน สมานที่เคยเป็นผู้ใหญ่บ้านที่มีนิสัยโลภมาก ได้กลายเป็นผู้นำที่ชาวบ้านรัก และเคารพเขาเริ่มใช้ประสบการณ์ที่เคยผิดพลาดมาเป็นแรงบันดาลใจในการปรับปรุงนโยบายของหมู่บ้านนอให้เป็นธรรม และโปร่งใสสมานยังได้ริเริ่มโครงการสวัสดิการเพื่อช่วยเหลือผู้สูงอายุและผู้ด้อยโอกาสในหมู่บ้านทำให้ชาวบ้านมีชีวิตที่ดีขึ้น แก้วเองก็ไม่ได้หยุดเพียงแค่การทำงานที่วัดเขาเริ่มจัดกิจกรรมกีฬาและศิลปะ เพื่อให้เยาวชนในหมู่บ้านมีทางเลือกที่ดีในชีวิตและห่างไกล จากการทำผิดกฎหมายแก้วยังทำหน้าที่เป็นครูอาสาสอนการอ่านเขียนให้กับเด็กๆที่ขาดโอกาสในการศึกษา ทุกๆ เดือนหมู่บ้านนาคาวดีจะจัดกิจกรรมร่วมกันเพื่อสร้างความสามัคคีเช่น การทำบุญใหญ่ การทำความสะอาดหมู่บ้าน และการร่วมมือกันปลูกต้นไม้ในพื้นที่สาธารณะทุกคนต่างร่วมมือกัน เพื่อให้หมู่บ้านกลับมาสงบสุข และงดงามอีกครั้ง คืนหนึ่งพลอยนั่งมองดูท้องฟ้าในคืนพระจันทร์เต็มดวงที่ส่องแสงสว่างพลอยรู้สึกถึงความสงบ และความพึงพอใจในหัวใจเธอระลึกถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมด ตั้งแต่คืนแห่งเปรตที่เคยทำให้หมู่บ้านหวาดกลัวจนมาถึงวันนี้พลอยรู้สึกขอบคุณเปรตพระการที่ได้สอนบทเรียนอันล้ำค่า และทำให้หมู่บ้านของพวกเขาได้เริ่มต้นใหม่อย่างแท้จริง ในขณะที่พลอยนั่งอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์เธอได้ยินเสียงกระซิบที่แผ่วเบาลมเย็นที่พัดผ่านทำให้เธอรู้สึก ถึงการปรากฏตัวของวิญญาณที่เคยช่วยปลดปล่อยหมู่บ้านเธอหลับตาและยิ้มในใจของพลอยเต็มไปด้วยความสงบ และความหวังว่าหมู่บ้านนาคาวดีจะยังคงรักษาความดีนี้ไว้ตลอดไป รุ่งเช้าของวันใหม่มาถึงหมู่บ้านนาคาวดีตื่นขึ้น ด้วยความสดใสทุกคนในหมู่บ้านต่างมีรอยยิ้ม และความสุขที่ปกคลุมอยู่บนใบหน้าพวกเขายังคงดำเนินชีวิตด้วยศีลธรรม และการทำความดีอย่างไม่ลดและเด็กๆในหมู่บ้านเติบโตขึ้นด้วยความรู้และคุณธรรม ที่ได้รับจากโครงการมรดกแห่งศีลธรรมชาวบ้านทุกคนยังคงช่วยเหลือกันและกัน ร่วมมือกันสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับชุมชน ไม่มีใครในหมู่บ้านนาคาวดีที่ลืมเหตุการณ์คืนแห่งเปรตที่เคยทำให้พวกเขาหวาดกลัวแต่สิ่งที่เปรตพระการได้ทิ้งไว้ ไม่ใช่ความกลัวแต่เป็นบทเรียนแห่งการให้อภัย และการทำความดีพวกเขารู้ดีว่าความดีนั้น ต้องมาจากใจจริง และต้องทำด้วยความตั้งใจเพื่อไม่ให้ตกเป็นเหยื่อของบาปและผลกรรมที่อาจตามมาในภายหลัง และนี่คือมรดกที่แท้จริงที่เปรตพระการได้ทิ้งไว้ให้กับหมู่บ้านนาคาวดีมรดกที่ไม่ใช่เพียงแค่คำสอน แต่เป็นการเปลี่ยนแปลงที่ยั่งยืน เป็นการสร้างสังคม ที่เต็มไปด้วยความรักความสามัคคี และความดีที่แท้จริงชาวบ้านนาคาวดีจะยังคงรักษามรดกนี้ต่อไปเพื่อให้หมู่บ้านของพวกเขาเป็นที่แห่งความสงบสุขตลอดไป